ช่อดอกไม้เข็มกลัดติดหน้าอกนะคะ ชุดโทนสีขาว แซมช่อด้วยชมพูอ่อนค่ะ แล้วก็น้ำตาลอ่อนนะคะ เจี๊ยบเลือกใช้สีทองค่ะ แซมช่อเพื่อให้ช่อดูหรูหราเด่นนะคะ แล้วก็สวยงามมากๆเลยนะคะ แล้วก็จะมีช่อสีชมพูนะคะ แซมขาว แล้วก็น้ำตาลอ่อนนะคะ หนึ่งช่อค่ะ เจี๊ยบเลือกใช้ริบบิ้นนะคะ เป็นสีน้ำตาลทองนะคะ หรือน้ำตาลอ่อนๆนะคะ เข้ากับช่อมากๆเลยนะคะ เจี๊ยบขอบคุณนะคะสำหรับ งานชุดนี้นะคะ เจ้าสาวนะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะ ที่เลือกโทนสีนี้มานะคะ สวยงามหรูหรามากๆเลยค่ะ ขอบคุณเจ้าสาวคนสวยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ พี่ๆน้องๆ เจ้าสาวเจ้าบ่าวนะคะ ชื่นชอบโทนสีอะไร ธีมงานสีอะไรนะคะ เจี๊ยบจัดให้ได้ทุกโทนสีเลยค่ะ อย่าลืมเผื่อเวลาให้เจี๊ยบด้วยนะคะ ให้เจี๊ยบได้มีเวลาทำช่อดอกไม้สวยๆนะคะ ให้กับเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะคะ ถ้าหากว่าอยากจะได้ชุดเข้าเซตกันนะคะ ข้อมือเพื่อนเจ้าสาวและก็ช่อดอกไม้เจ้าสาวได้เลยนะคะ แจ้งเพิ่มเติมมาได้เลยค่ะ เจี๊ยบเรียนเชิญเลยนะคะ ทำให้ได้ทุกโทนสีค่ะ ขอบคุณนะคะสำหรับทุกๆออเดอร์ทุกๆบ้านด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ